สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ วันที่ 5 สิงหาคม 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่ใจจะพาทุกท่านไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ คือการ เจาะเด่นเนาะพี่น้อง วิ่งลูดนะคะ ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบนะคะ ก็ให้ FC ทุกท่านรอดู เลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันท่านก็สามารถใช้ได้ทั้งวันพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันค่ะ พี่น้องคะ มาดูค่ะ มาดูวันที่ 4 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 4 นะคะ ใจให้เด่น 5 และ 4 มา 6 3 3 0 7 พี่น้อง เด่นหลุดหมดนะคะ ทุกคน 5 กับ 4 เลขเด่นประจำวัน 1 กับ 6 ก็หลุดพี่น้อง ไปต่อวันที่ 5 ค่ะ หลุดเบิร์ดแอดแลดพี่น้องสำหรับวันที่ 4 นะคะ วันที่ 5 ช่วงไหนที่หลุด FC ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะพี่น้องเศร้าเมยก่อนนะจ้ะ สำหรับวันที่ 5 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่ 1 และ 0 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 1 6 1 3 1 7 1 2 0 ค่ะ 0 1 0 6 0 3 0 7 นะคะพี่น้องประมาณนี้ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่1001นะคะ คู่ที่ใจชอบ1คู่ใจมาก0770ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้บ่มักก็ให้ผ่านได้เด้อพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบให้จับเด่นแยกกับเด่นประจำวันเหมือนกับหุ้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวใจจับให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77เด้อค่ะพี่น้อง2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน FC ขาถ้าช่วงไหนหลุด FC ทุกท่านให้หยุดพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งตามเด้อค่ะเด้อ มาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่1เด่นอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7นะคะ บางคู่ก็ไม่มีในนี้เนาะพี่น้อง แต่จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เผื่อ FC ชอบนะคะ1กับ0ค่ะเป็น12 21 17 71นะคะ0ค่ะ02 20 07 70 02ข้างล่างใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องกะ แล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็ตาม ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านเท่านั้นแหละพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 5 ตุลาสิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ